มายังเนาะ
มาเอาขนม
หืม
ขอขนม
นะพากันตื่นแหละ
แม่นอยู่เอื้อยเตือนก่อนอยู่ตื่นมือล้างเอื้อยไปเอา
เอ็ด เอาอย่าง
เอาน้องมา อุ่มมาอุ่มย่าง
อ่าไปเอาน้องอยู่ห้องพู
อืม
มาสมาเลิศแถว
แล้วก็ให้ประตูเอาห้องให้น้องนั่งก่อนน้องนั่ง
น้องนางก้าวแล้วค่ะประตู
แล้ว เขาก็ให้น้องนั่งโหเนี่ย
อืม
ใคร
อืม
เนี่ย
มาเก่งแท้เอ้ยเอาน้องมาแต่ห้องแล้วมามายังบัดนี้ มายังบัดนี้
มาขอขนม
ขอขนม ตื่นมาแล้วมาขอขนม
นี่
คนตื่นสวยนี่มาขอขนม
นี่
<laughs> มันบ่ได้
อ่ะเลือกขนมยัง
มันบ่ได้อุ้มน้องนะมันลากน้องเลย
บ่แม่นเลยละ เขาอู้ดัง
อ่ะน้องนั่งอ่ะน้องนั่ง เอาให้น้องเอาให้น้องเลือก อืมเซตบาทนี่เห็นขนมบาทนี่
อืม
อืมเอาตัวใดน้อบาทนี่
อืม
อิหยังเบิ่งลูก อิหยังเข้าตา อิหยังเข้าตาห้ำนะ
เลือกเลือกเลือก
ใส่กันนอก เอื้อยอุ้มมาแหละยันยันพาลมแล้วใส่กันนอกให้
เอาดีนั่นเด้อจะได้
เอื้อยอยากเลยนี่เนาะ <laughs> อ่ะมันคือมันคือสว่างมาทางนี้ นาน ได้กินขนมแล้วเด้นานเอาขนมลังหนาสองไอ้น้องนี่ กินน้ำแน่เด้อบุญกินน้ำแน่ <laughs> มาขอขนมกินแต่เช้า ฮะแซ่บบ่ลูกกินน้ำแน่ไหม อ
อืมื อืม
ม แซ่บบ่
แซ่บ
เออโธ่ คักนะเนาะ อย่ากอดน้องคักไรลูกน้องอึดอัด เออ ยุงลอยกินตีนซะเด้อ กินกิน บ่กินบ่ข้าวนะจังกินขนมก่อนนะ อืมเพิ่นเพิ่นเพิ่นกับพ่อเพิ่นได้ถือใส่มือเพิ่น
อืม
<laughs> อีหยังยุงครบบ่นี่นะ โอ้ยยุงหลักครบลูกข่อยบ่นี่มียุงในห้องเลยนี่เนาะ
แม่ครับ
ก็แห้งก็เป็นไข้เลือดออกอยู่ สองตุ่มพู ครบตอนใดนั่นนะ
งานห้องคุณคุณแม่คอสามกลุ่ม
สงสัยครบตอนซ้ำแจ้ง ตอนอยู่นำแม่น่ะบ่ได้ครบ
เนี่ยอันนี้สี
อืม
นี่นี่
โอ้ยแซ่บบ่ลูก
แซ่บครับ
โอ้ยก้มกินคักอะลีพู เอิ้นปลาลุงกินน้ำหน่อยกว่า
ลุงกับน้ำบอ
เอิ้นปลาลุงเอิ้นคุณตาคุณยายพ่อตู้แม่ตู้กินน้ำหน่อยกว่าเว้าแล้วเสียงมาเบิ่งอืม บ่ต้องเสียงมาเบิ่งข่อย ให้เอิ้นเว้านะแม่ หืมยิ้มเฟ้ยเลยได้กิน ถือกินเอง เบื้องน่ะสิมีแฮงกว่าเบื้องนี้ เบื้องนี้ก็จับได้อยู่แต่ว่าสิสิบ่บ่แฮงบ่เคยนะ แต่ว่ายังยังจ้างมือบ่ได้ ยังเก่งอยู่ แต่ก็พอจับได้
ตั้งได้ ตั้งได้
หันหน้าน้องมาดูลูก หันหน้าน้องมาเออ อีเปิ้ก็บ่ได้แก้ให้ เลยอุ้มมาเลย
โด
โอ้ย อย่าให้ก็เฮ้ย สัญญาณเอาขนมคืนได้นี่ นั่น นั่นยัดเข้าปากเลยเด้น่ะ
อ่า
<laughs>
อ่าอ่าให้เราเล่นจากคงคือนะ
อืม
งานให้บอกเรื่องไว้
ให้แล้วค่อยเอาขนมคืนเด้อ
นี่มันเป็นคนอยาก
จับเข้าปากก็บ่เป็นบ่เซิงแล้วบ่ได้กิน กินได้มะ แม่กินนำแหน่อีแม่ขอแหน่มะ อีแม่ขอแหน่ หือหวง เสื่องไว้เอ้า
ได้ ได้
เสื่องไว้บัดนี้
ใช่
มาอีแม่ขอกินนำแหน่มะ
บอกครับ หัวครับ
แม่ขอกินนำแหน่มะ
อืม
เสื่องไว้อยู่แอว
อืม
มาแม่กินนำแหน่มะ นั่น นั่น
เสียงไหวเลย
นั่นเสื่องไว้นั่น อืม อ่ะกินกิน เอามัมมัมเปื้อนเมิดเสือน่ะบัดนี้
เปลี่ยนเสียงเปลี่ยนเสือ
อ่ะกินจังอาบน้ำ
อ้าวตกอีกแล้ว อ่าอ่า บอกว่าหาโอ้ตกอีกแล้ว อ่าอ่าเร็ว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  เอาแม่มันตก
น้องจับบ่แน่น ให้น้องจับมันเซิง จับแล้วกินบ่ได้เลยเฮ้ยเนาะ อืม เบิ่ง
อ้าวมาแต่งหน้า
แซ่บบ่
เต้ครับ
บักหำแซ่บบ่ลูก
มาแต่งหน้ากันนะ
อย่าเฮ็ดกับน้องให้น้องกินน้องบ่มัก โอ้ยแซ่บบ่ลูกบ่โอ้ยแซ่บแพง ตื่นมาแล้วมาขอขนมคู่มื้อ
ขอดีเด้อ
เอื้อย
ไปหยุดอ่ะ
เอื้อยน่ะบ่ขอลางเทื่อน่ะลัก <laughs>
เอามือ
จับขนมได้แล้วแล่นไปเล่น แม่นบ่ แม่นอยู่ แม่นอยู่
อืม
ตอบ
อืม
ตอบ
ไหน
น่ะ <laughs> จับขนมได้แล่นเมื่อยคอเด้ยันเขาให้ ขอดูอะไรก็ได้ แซ่บบ่ลูก จับกินเอง
เอาบุญ จับ เอาจับ เออแม่ตอนนี้ไม่ได้หน้านะฮะคนอยู่ที่หน้านะ
อืม
บริซื้อยังว่านะไปแม่บุญแม่ค้านะไปบอก แม่ค้านะไปค่ายน้ำ ในงานงานงานดีแบบ งานอย่างว่า
อือ
งานดีน่ะ
งานดี
เขาเห็นมันอยู่บนนะพนมนี่ไปนั่ง
อืม
นี่เหรอแล้วเขาก็เอาไปให้น้อง
อืม
เขาก็ให้น้องกินนะนึงน้องมันเลยให้น้องจับซื่อๆน้องเห็ดนี่มันออกเซยน้องได้กิน
อืม อื ม น้องเก่ง
อ้าวน้องเห็ดให้มัน
น้องเก่ง
ง่ายมากอยู่มันสิหล่อเยอะ
อ่ะกินกินสิหล่อยังเด้ดังก็บ่มี <laughs> มันสิหล่อยังเด้ดังก็บ่มี ดำดำซะโอ้ยมึงแน่นน่ะ คนยังบ่ได้ไปไร่ไปนาคุมื้อไปดำเทื่อดำปื้อๆ เว้าแล้วหัวโอ้ยจูบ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 
จูบนุ่มจัง
จูบขนม
นี่อย่างแล้วก็เอาอันนี้ด้วยแล้วเอาอันนี้แล้วก็เอาอันนี้
ดังก็บ่มี ดังก็ฮักๆสั่นๆนี่สิเอาหยังมาหล่อนี่หน้าก็ใหญ่ๆแหล่ๆซะ <laughs> แซ่บบ่ลูก
อืมอร่อยดีนะ
อืมกัดกัดกินได้ก้มกัดกิน
อืม ได้เท่าไหร่สาม
<laughs> ป๊าดโถคนเอาคนเอา
แต่นี่เขายืนกินแล้ว
หมดนะขนมนี่ยันหมดอยู่เปื้อนหมดแล้วลูกเอ้ย
อุ้ย
เปื้อนหมดแล้ว
ไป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 อาบน้ำไปเยอะ
ปะไปกินข้าวบ่ลูกป่ะมื้อนี้ปะกินข้าวปะ
แม่ขาแม่
หึ
แม่ในห้องล้างจ้ะ
หืออะไรเนี่ย
อะไรอ่ะขอไม้ก็ขึ้น
แม่ใหญ่จะผากป่าไว้นำเขาบ่จะผากป่าไว้นำกาบ่ฮะจะผากป่าไว้นำกาบ่แม่ใหญ่ <laughs> ลิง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 คือบ่ไปเบิ่งปิ้งปลาอื้อหือแกะออกแกะหนังมันออกแล้วจั่งกินพากันกินแต่ขนมพากันไปกินขนม
นะคะหนอง
ขายค่าน้องบ่ได้ไปเบิ่งปิ้งปลา
แม่มันยังทายเนาะ
กินข้าวนำกันเด้อทุกคนแม่ใหญ่เฮ็ดหยังอันนี้ดิบบ่โอ๊ยบ่กินดอกดิบ กินปิ้งดีกว่า
พี่ปิ้งอันนี้แหละ
นั่งดีๆลูก กินข้าวดีๆ
มันจะแกหาย
กินข้าวเพลพี่น้อง สิบโมงครึ่งละ
ไม่ได้กินข้าว
ข้าวเช้าเป็นข้าวเพล
ข้าวสาบเป็นข้าวแกง อืม
กินข้าวนำกันเด้อป้าลุงข้าวเช้าเป็นข้าวเพลบักหลาก็ตื่นสวยแท้เขาบ่ไปเอาจักเทื่อบ่ เขาบ่ไปเอาจักเทื่อ
แม่น นะคะแม่ยังยุ่งกับหมา
<laughs>
แม่แม่ใหญ่ก็ยังเฮ็ดน่ากินแล้วก็เฮาเฮาเฮาเบิ่งหนังเฮาก็ไปเอานอก
อืม อืมอันนี้ก็เนาะ แม่คาเวียกค่ะ
ก็แม่น
อันนี้ก็เนาะอ่ะกินดีๆยกข้าวกิน
ตอนนี้เอา
กินข้าวนำกันเด้อป้าลุงคุณตาคุณยายพ่อตู้แม่ตู้เอ้ยกินข้าวนำกันเด้อกับปิ้งปลา
บอกแล้ว แกะให้เด้อ
อ่ะกินกินเจ้าหน่อยกิน
มันกินบ่
อืม เอ้ยมาเด้อคนเอ้ยอุ้ย
อ้าวเลยแกะให้ได้เนาะ
เออกินข้าวแล้วออกกำลังกายโดดดองดองดอง แม่เฮ็ดให้สูง เพื่อเพิ่นโดด โหนโหน เบิ่งการ์ตูนแล้วกระโดดอยู่ดองดอง หืม น้องมีบุญไอ้น้องไอ้น้องหันมา น้องหันมาดู หันมาเบิ่งหน้าดู อุ้ยน้ำจิ้มร้อย น้ำจิ้มเหนื่อย เอาแพรมาเซ็ตให้น้องอร่อย <laughs> เพิ่นเห็นกล้องวันนี้ เห็นกล้องวันนี้อ้าวอ้าว อ่ะเต้นดูเต้นดูเฮินเฮิน เฮิน แนวยืนก็มีย่านเขาแนวยืนผัดให้ เขาแนวเต้นบัดใส่อยู่ดงดง เบิ่งการ์ตูนตัวใดมันนั่นถือบั้นมันม่วนแล้วก็เต้น นั่น มื้อนี้อยู่เรือนกับมีบุญคือเก่าพี่น้องเพราะว่าเฒ่าแม่น่ะออกนาแล้วออกไปหาแซมข้าวแล้ว แม่ลิงบ่ได้ไปอยู่กับมีบุญ เกี่ยมของ เกี่ยมของไว้ขาย พูนพูนแต่ก็ต้องได้นั่งเผาเพิ่นได้เพิ่นเข้าอยู่นี่ก็คันบ่มีผู้เผาเพิ่นก็ไห้ร้องหาอีกเดะ ต้องได้นั่งเผาเพิ่นเล่นเพิ่นเต้น เอ ม ถึงสิเปิดโทรทัศน์การ์ตูนให้กะย่าก็ต้องมีผู้นั่งเผาซะและห้องหาให้บ่เห็นแหละ อืม คักนะ มานี่ก็ขอลาเด้อทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้น้องมีบุญกับน้องหลิงหลิงในเด้อป้าลุง บ๊ายบายอ่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย สบายดีคุณตาคุณยายพ่อตู้แม่ตู้เอ้ย บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs>